ขยับไปฝั่งนี้อีกนิดได้ไหม
ชาลอตเสื้อขอต่อได้ไหม
นัดชิดให้พี่หน่อยได้ไหมชิดโอเคขอบคุณค่ะโอเค ขอกุหลาบหน่อยได้ไหมเร็วๆขอของขวัญกำลังใจหน่อย ถ่ายวีดีโอหน่อยไหม
ทุกคนนั่งลงได้นะคะ จะได้เห็นในเลเวลเดียวกัน
ขอกุหลาบก็หัวใจให้1 ล้านนึงเร็วๆมีกำลังใจในการถ่ายงานเลย
ที่โอเคนะ
ที่โอเค
โหเข่าถลอกมาเลย
ดีมากพี่เอ็มทำดีมากเมื่อกี้ ได้
มอบดอกไม้ก่อนก็ได้นะ
เอามา ของ
สลับกัน
ขอบคุณนะคะสำหรับดอกไม้จากบ้านคู่ด้วยนะคะ
บ้านคู่แข็งแกร่งเหมือนกันนะขอบคุณมากเลยนะคะที่ยังให้อิงลอดเป็นอิงลอดอยู่นะคะ อันนี้ ไม่ได้รวมพลอิงลอดมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
นานมากแล้ว ล้างแล้วเนี่ย
10 ปีได้
ปีเลยเหรอ
<laughs> รอได้รอได้
จริงๆมี สังเกตความสังเกตคือมีหน้าใหม่ที่เราไม่เคยเจออันนี้มีใครได้มาเจอกันครั้งแรกไหมคะ
หนู ดู
เอาแบบไม่โกหกอ่ะไม่โกหกไม่โกหก
หนูขอโทษหนูไม่ใช่
หน้าใหม่ที่เคยเจอกันครั้งแรกไม่ได้ว่าไปทำหน้ามาใหม่นะ
พี่แอนถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะ
แรงมาก
แรงอ่ะพี่ฟ้าแรง
นับว่านับป่ะ แกอย่าแรงได้ไหมเราก็อัพมาได้แค่นี้
ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่มาในวันนี้เจอทุกครั้งก็คงต้องขอบคุณทุกครั้งที่ได้เจอเพราะว่ารู้ว่าหลายๆคนก็คือบางคนมาไกลมากนั่งรถมาอะไรต่างๆนานาที่มาเจอพวกเราอิงล็อตในวันนี้นะคะ จริงๆเดี๋ยวหลังจากวันนี้ไปก็จะมี อีกหลายอีเวนท์ที่ งานแรกก็น่าจะเป็นที่มิสแกรนด์กรุงเทพนะวันที่ 13 ใครยังไม่ได้ซื้อบัตรเข้างานนะคะสามารถที่จะไปซื้อได้ทางเพจมิสแกรนด์กรุงเทพไม่อยากเจอไงแล้วก็
ขอตั้งหน่อย
เดี๋ยวพอมันเข้าช่วง
ชะมดชะมอย
ธันวาหรือว่าหลังๆนั้นไปก็จะไม่ค่อยได้เจอกันแล้วนะคะก็อยากให้แบบว่าไปถ่ายรูปหรือว่าไป ดูนางงามด้วยกันในช่วงที่ยังมีโอกาสได้เจอกันบ่อยๆนะคะ ฮะ
พี่ฟ้ายืมตังค์ก่อนได้ไหม200พูดตรงๆชาลอตก็ยืมหน่อย200ได้ไหม
นี่ดีใจที่ว่ามีอีเวนต์อิงล็อตเพราะว่าจะได้ เราไม่ได้อยู่กันมานานแล้วด้วย แล้วก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาอยู่ด้วยกันแบบอิงล็อตจริง ๆ มานานแล้ว แล้วก็ได้อยู่กับแฟนคลับที่เป็นของอิงล็อตจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ดีใจปะ
ขอบคุณคิดถึงมากขอบคุณที่มาหามากๆเลย
เออ
แทบจะไม่ได้เห็นหน้าเลยนะ เห็นแต่โทรศัพท์แล้วตอนนี้แบบว่าทุกคน เหมือนแบบว่าเราโมเมนต์กันมานานมากๆแห้งๆใช่ไหม แบบว่าน้ำขอดแล้วใช่ไหม แทบจะไม่เห็นหน้าเลยเห็นแต่โทรศัพท์กับกล้องนะคะตอนนี้ กลัวจะเมื่อยกลัวจะเมื่อย
ดูข้างๆไปก่อนหน้าดูข้างๆ
วันนี้เป็นป้ายแบบว่าติดกัน นานๆทีที่จะได้แบบว่าเป็นป้ายอิงฟ้าชาลอตแล้วก็ป้ายอิงลอตนะคะขอบคุณสำหรับบ้านหลักแต่ละบ้านด้วยนะคะที่เอาป้ายมาให้พวกเรา โอ้ รู้สึกไม่ชินเลยอ่ะ ไม่ชินที่ปกติก็คือคนใดคนหนึ่งกลับก่อนบ้างอยู่กันคนละมุมบ้างวันนี้ก็
เอ้ยเฮ้ยขอร้องขอร้องเฮ้ยอย่าพี่ฟ้าอย่าพูดกันนี่อย่า
ชาแกก็มองแรงกันน่ะ
เดี๋ยวฝากด้วยนะต่อไปมีไลฟ์มาดามหลุยนะคะ โอ 9.9 ค่ะ
ชาขอยืมตังค์ก่อน
ฝากแฮชแท็ก Shopee 99 อิงฟ้าด้วยนะคะ ฝากด้วยละกัน ฝาก support งานของพวกเราทั้งคู่ด้วยนะคะอยากเห็นพวกเราแบบว่าเติบโต ไปในทิศทางแบบว่าแต่ละคนก็เดินตามทางความฝันของตัวเองเนาะ
ใครโทรมา
ใครลง
รับสายก่อนลูก แม่นะโทรตามนะแม่โทรตามนะ
แบ็คพิงซะด้วย คือจริงๆพี่ฟ้าจะบอกว่า
มองอะไรอ่ะ
มันก็ไม่ได้มี
มองอะไรอ่ะชาลอตอ่ะ
หลายๆคนอาจจะชอบคิดไปเองว่ามันนู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือจริงๆมันไม่ได้มีอะไรหรอกพี่ฟ้าว่าเราอ่ะอยู่ในหลักของความเป็นจริงปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกว่าอิงล็อตมันคือมันเริ่มมาจากชีวิตจริงเพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานเราก็คือทำงาน
พนมมือ
เวลาเรา
พนมมือก่อน
เจอกันหรืออะไรก็ตามมันก็เป็น
พนมมือค่ะพนมมือ
ในช่วงนั้นๆอยู่แล้ว เพราะว่าพี่ฟ้าจะบอกว่าเอาเราพูดกันแบบว่าไม
เอาแล้วเอาแล้วครูเอาแล้วเออพนมมือพนมมือพนมมือก่อน
่ เพราะว่าบางทีการแบบว่า แบบจะพูดยังไงเนี่ยการจับประเด็นหรือการเล่นก็ทำให้พวกเราไม่อยากอยู่ใกล้กันก็มีเพราะเรารู้สึกว่าแบบงั้นก็ตัดปัญหาละกันนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่โฟกัสกับสิ่งที่ทำให้เราแบบว่าไม่มีความสุขถ้าเราเลือกที่จะโฟกัสกับสิ่งที่มีความสุขเดี๋ยวมันจะมีมาให้เราเห็นเองแบบธรรมชาติเพราะฉะนั้นก็ ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงหลังจาก1 ปี 6 เดือนหรือ1 ปีต่อไปจะ2 ปีจะ3 ปีก็อย่างที่พี่ฟ้าบอกมันก็ยังอยู่แบบนี้ไม่ว่าใครจะเติบโตไปในทิศทางไหนก็แล้วแต่นะคะพวกเราก็ยังอยู่ตรงนี้เสมอไม่ได้ไปไหน ยกเว้นซะว่าทุกคนจะผลักพวกเราออก จะผลักในรูปแบบไหน
ไม่ค่ะ
นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ผลักให้กอดกัน ใครผลักอะใครผลัก
จะผลักเข้าหากันก็ต้องผลักให้ถูกวิธีด้วย
ใครผลักไง ชาลอตนะอย่าแรงได้ปะเนี่ย ใครผลักชาลอตเมื่อกี้ เอ๊ะ
วิธีไหนใบ้หน่อย
วิธีธรรมชาติดีที่สุด
เออ
เหมือนต่อยมวยยังไงก็ไม่รู้ ก็ไม่มีอะไรค่ะอยู่แบบนี้ happy ดีที่สุดแล้วเนาะแล้วก็เห็นทุกคนแบบมีความสุขวันนี้ได้รวมตัวกันแล้วก็ได้เจอแฟนคลับหน้าใหม่ๆแล้วก็ดีใจยินดีที่ได้รู้จักทุกคน ฝากแดงกับชิงชิงต้อนรับน้องใหม่ด้วย เดี๋ยวก็ชิงชิง
มันเหมือนแต่มันก็เคยถอดแต่มันก็ชินเพราะมันก็คือเหมือนที่บอกว่ามันชีวิตจริงเนาะมันเกิดจากคนสองคนแล้วก็ความรู้สึก
เออเออ เออ เออ
ที่บอกออกสื่อก็คือจริงๆแต่ว่า
เออ
หลายๆอย่างมัน
เฮ้ย
เป็นแบบทำให้รู้ว่าเป็นสถานะแบบนี้ดีที่สุดแล้วแหละอะไรเงี้ยมัน
ทิชชู่ทิชชู่ทิชชู่ไหมทิชชู่ไหม มีทิชชู่
จะคืบหน้ายังไงไหมมันคง
เอาทิชชู่ก่อนเตรียมให้น้องลูกกูก่อนลูกเอา
ถ้าณตอนนี้มันคงแบบ
มีทิชชู่ไหม
3-4 ปีมันไม่รู้ตอนนั้น
ไม่มีว่ะ
แต่ว่าเรา
ไม่มีไม่มี
ก็จะอยู่ กับเขาแบบข้างๆนี่แหละ
ช็อต feel
อ๋อข้างซ้ายหรือขวาเขาถามว่าข้างซ้ายหรือข้างขวา อยู่ข้างๆ
เนี่ยคือธรรมชาติ
อย่าเซลเยอะโอเคค่ะไม่เซลแล้วค่ะ
อย่างเงี้ย
เหนื่อย
ไม่เซลแล้วค่ะเดี๋ยวจะอยู่นิ่งๆแล้วค่ะไม่เซลแล้วขอบคุณนะคะ
3 ปี หมายถึงว่าจะอยู่เล่นแบบแกล้งไปตลอดไง3-4 ปี5 ปี6 ปีก็จะแกล้งเพราะว่าแกล้งได้แล้วทำเขาเรียกว่าทำใจได้แล้ว
ดราม่าเดี๋ยวกูตีอีกนะ
เขาเซลเสียงรอยยิ้มค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าอะไรที่ดราม่าอะไรที่
โอ้
toxic นะคะก็
เนี่ยเขาพูดฟังค่ะฟัง
อยากให้ทุกคนโฟกัสแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆให้มันมีความสุข
ไม่เซลแล้วต่อไปไม่เซลแล้วค่ะ
ใช่ เพราะว่าบางทีเนี่ยเอาจริงนะในหนึ่งวันเราทำงานหรือว่าเราเจอเรื่องราวในชีวิตต่างๆนานาคิดว่าทุกคนเนี่ย ทั้งเรื่องการงานการเงินความรักก็มีแบบว่า มากพออยู่แล้วในของแต่ละคนที่ว่าติดตามอิงล็อตหนึ่งก็อาจจะช่วยฮิวใจได้สองอาจจะเครียดไปด้วย
เป็นช่วงๆมันเป็นช่วงๆมันจะเครียดเป็นช่วง
ก่อนหน้านี้ก็คือ
อีพีเอลอย่าเซล
ดีแล้ว
อย่าเซล
เดี๋ยวรอจังหวะเครียดอีก
อย่าเซลอีพีเอ็น
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
หยุด
มัน ไม่มีช่วงไม่ดีแล้ว
เอาง่ายๆมันไม่ใช่ละครไงเราเขียนบทไม่ได้ว่าอยากจะให้มันดีตอนนี้อยากจะให้มันไม่ดีตอนนี้อยากจะให้กอดกันอยากจะให้รักกันตอนนี้อยากจะให้อะไรมันไม่ใช่ละครเพราะฉะนั้น ถ้าจริงๆเราหวังชื่อเสียงเงินทองจริงๆอ่ะเราสามารถที่จะสร้างโมเมนต์ได้โดยการแสดงมันง่ายอยู่แล้ว
ไม่เอาเชงเอ้ยเชงว่า ส่งเข้มๆไม่ได้เดี๋ยวโดน
มันง่ายอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องให้มีใครคนใดคนหนึ่งมาโดนด่าแล้วก็ไม่ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งมาเป็นคนผิดคนถูกอะไรอยู่แล้วพี่ฟ้าว่าอยู่ด้วยความเป็นจริงดีที่สุดนั่นแหละโมเมนต์ธรรมชาติมันทำให้เราอยู่กันได้นาน
โดนอีกโดน ว่าเราเยอะอีกเมื่อกี้มีคนด่าฉันว่าเยอะ
ส่วนพี่ฟ้าเองพี่ฟ้าก็มองชาลอตก็คือเราก็เหมือนการเติบโตเห็นตั้งแต่ตอนที่แบบว่าเป็นมิสแกรนด์ชุมพร จนตอนนี้ก็แบบว่าจะเป็น นางเอกดาราช่องสามแล้ว
ไม่ใช่ภูเก็ตป่ะ
ชุมพร
ชาลอตเป็น
ไม่ใช่หมายถึงว่าเห็นเขาได้ตำแหน่งไง
อ๋อ
แล้วจะบอกเป็นมิสแกรนด์ภูเก็ตเดี๋ยวเข้าใจเป็นใครดี เดี๋ยวจะเป็นแฮชแท็กอินดี้
ไม่เอาที่อื่นแล้วได้ไหมของให้
ไม่ต้องบอกพี่ บอกคนอื่น เพราะจริงๆอยู่กับใครก็คือเป็นแบบจริงๆเป็นพี่น้องกันหมดแต่มันไม่ได้มีอะไรหรอกจริงๆแต่ว่าเอาจริงนะมันก็อยู่ที่ว่าใครมีความสุขในรูปไหนทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำไป ไม่ได้ เราไม่ได้ ทุกคนมาด้วยใจเราก็ไม่ได้จ้างเราไม่ได้ให้เงินเดือน
จ้างหน่อยเถอะจ้างหน่อยจ้างหน่อยเนาะ จ้างหน่อยเถอะ
เราไม่ได้ให้เงินเดือนเลยอ่ะเราไม่ได้มี
จ้างหน่อยก็ได้นะ
อะไรแจกเราไม่ได้ให้แบบว่าสิ่งของมูลค่าอะไรเลย
ไม่มันมีที่ไหน
เอ้ยฉันเซลไปแล้วอ่ะทุกคน
เทศแฟนคลับอ่ะ
ฉันเซลไปแล้วทำไงอ่ะ
ชอบไหมชอบไหม
ทุกคนเป็นการดึงสติไปด้วยกันเนาะ
ๆเออใช่สวดมนต์ เหมือนสวดมนต์
เดินเรือได้
โอ้แป๊บๆก็จะปีหน้าแป๊บๆก็จะมีปี24แล้วไวมาก ก็อาจจะมีแบบว่าน้องๆหน้าใหม่ที่ทุกคนได้ติดตามเพิ่มขึ้นฝากด้วยละกันนะคะแล้วก็ มีใครอยากจะบอกอะไรพวกเราไหมคะ เดี๋ยวเราจะ
รัก รักค่ะรัก
รักรัก
หนึ่งสิ่งก็คืออยากจะบอกว่าตีกันให้น้อยๆหน่อย ไม่ใช่ไม่รู้หรอกเอาจริงๆไม่ว่าศิลปินดาราคนไหนอะเวลามีแฟนคลับอะ
มาสีสันค่ะ
เขาก็รู้หมดแหละว่ามัน
การตีคือสีสัน
แกไม่ต้องรู้หรอก
ทะเลาะกัน ก็ตาม
ไม่ได้อยากรู้มันเด้งขึ้นมาเอง
ไม่แกก็หลับไปก่อน
แกก็บล็อกไปเลยสิ
ตีกันให้น้อยหน่อยนะคะอยู่กันแค่นี้แหละ
แกไม่ต้องไปดูค่ะ โอ้ยฉันเซลเขาอีกแล้วอะ
เหลือแค่หย่อมนี้แล้วนะ
เนาะเมื่อกี้ก็แบบว่า
อันนี้รักจริง
คนละครึ่งครึ่งนะคะไม่อยากให้แบบว่า แบ่งเขาเรียกอะไรนะแบ่งพรรคแบ่งพวก
แบ่งพักแบ่งพวก
มันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมา
ไอแดงไงแดงไอเขียวไง ไอเขียวไอแดง
แล้วก็เลิกซะนะอย่าให้เห็นว่าใครในนี้เป็นผู้กำกับเป็นผู้ประพันธ์นิยายอะไรเงี้ยไม่เอานะ
มี
กขคงอะไรอย่างเงี้ยไม่เอา
สจไงเป็นอยู่ไหนแล้ว
ในนี้มีใครอยากถามอะไรไหม
หนูอยากถาม
ถามมาเลยถามแฟนคลับหรือถามใคร
พี่ฟ้า
ทั้งแฟนคลับแล้วก็เรา
เราไปเลยแฟนคลับไม่ต้องถามแฟนคลับรู้ๆกันอยู่แล้ว
เมื่อกี้พูดออกมาว่าถ้าเราทำ เพื่อ เรียกว่ารายได้อะไรเงี้ย รายได้หรือชื่อเสียงที่มากขึ้นอ่ะเราทำยังไง
เอาละเริ่มไม่เข้าใจคำถาม
อย่าตีกันนะไม่เอาไม่เอาไม่ตีกัน
ถ้าจิ้นจะจิ้นยังไง
เราทำยังไงอ่ะ
ลองดิ
ถ้าเราเป็นอิงล็อตเวอร์ชัน
ก็
5 ไม่เวอร์ชันปกติ
ถ้าเป็นคำพูดมันมองไม่ชัด
เอาง่ายๆถ้าดูในเวอร์ชั่นที่เป็นละครก็ดูมีนากับเชลี
ไม่แล้วอิงหลอดอ่ะ
ถ้าอิงรอดอะอิงรอดอิงรอดค่ะอิงรอด ลองแกล้งแสดงนิดนึงประมาณไหนอะไรอย่างนี้บางทีคำพูดมันแบบมันกว้างไง มันไม่เห็นภาพ ทุกคนพี่ขวัญเซลแล้วอะ โดนด่าไหมนะ
การเป็นการตบตีกัน
เออ
ไม่มีหรอก บอกแล้วธรรมชาติ
<laughs> หนัก
จริงๆก็คิดถึงนะคะคิดถึงทุกคนมากๆอยากนั่งคุยด้วยนานๆอยากให้เห็นภาพแบบนี้ทุกๆอีเวนต์แหละนะคะ แต่ว่า เดี๋ยว ไม่รู้ว่า ทางเกรงใจทางแบรนด์เขามากเพราะเขาเช่าสถานที่อะไรเงี้ย
เขาเช่าทั้งวันเลยวันเนี้ย
จริงเหรอ
เช่ารางวัลเลย
ฟ้ามี
ไม่เดี๋ยวเราเช่าต่อก็ได้
งานต่อ
อ๋อเทจบ
แล้ววันนี้ฝากพรีเซนเตอร์
มาดามหลุยไง
ฝากติดตามข่าวดีด้วยละกันที่ว่าน่าจะได้
ไหนเต้น LS ให้ดูก่อนดิ แกลองเต้น LS ให้ดูหน่อยดิ
ไลฟ์กี่โมง
ไลฟ์มาดามหลุยไลฟ์กี่โมง
ชาลอตเต้น LS ให้ดู
สอง
งั้นเดี๋ยว5 โมงเย็นมาเจอน้องชาพารวยก่อน5 โมงถึง6 โมง
ไม่แต่ว่าน้องชาพารวยต้องมี LS นะ LS เต้นยัง LS อะเต้นจนเอวเคล็ดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โอเค มีใครอยากจะถามอะไรไหมคะ
โอ้โหเหมือนอาจารย์เลย
มีใครอยากจะ
อยากให้รู้ว่ารักก็พอแล้ว
เออไม่มีอะไรพูดอ่ะ
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
มองหน้าก็รู้แล้วไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ครับผม
รู้ว่าอะไรบ้าง
รู้ว่าเรารักเขาเขารักเราแค่นั้นแหละ อะ อันนี้ของที่แคมโบไงแฟนคลับไม่มาแล้วยังไม่ให้พี่ฟ้า คุณยายอย่าพาเข้าดาว
ไม่มีอะ
เป็น13,000แล้วเหรอตายโหงแล้ว13,000แล้ว13,000แล้วอ่ะ ไม่มีใครส่งดอกกุหลาบให้เลยไงกำลังใจเนี่ยต้องให้นั่งทักทายกันทุกวัน มือ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นเหมือนกำลังใจ เป็นเหมือนยาวิเศษเวลาที่เศร้าเวลาที่ บางทีไม่รู้จะคุยกับใคร แต่แค่ดูคลิปหนูสองคนมันทำให้รู้สึกว่า
มีที่ชื่อปะ
อยากทำอะไรต่อมันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งของชีวิต
ขอที่ชื่ออันนี้
แม่เลย
ไม่ร้อง
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่หนูเป็นธรรมชาติขอบคุณที่หนูเป็นตัวของตัว
เป็นน้ำมูก
ได้แล้วครับได้
เองขอบคุณที่หนูพูดความจริงทุกๆอย่างในตัวหนูที่เป็น แล้วก็ขอบคุณที่ไม่ต้องสนใจปากคนอื่น
เกือบซึ้งแล้ว
แม่ไม่รู้หรอกว่าหนูสองคนจะเป็นยังไง
น้ำพริกอะไรอ่ะ
จะเป็นพี่จะเป็นน้องจะเป็นผู้หญิงในอนาคต
อ๋อน้ำพริกสุพรรณเหรอ ก็เดี๋ยวรอพี่ฟ้าว่างไงเดี๋ยวก็พาไปเนาะ
จะเป็นใครแม่ก็รักแล้วก็ติดตาม
น้ำพริกอ่ะ เออ กำลังซึ้งเลยบอกว่า
ตัวหนู
อย่าสนใจปากคนอื่นนี่
ไม่ได้ติดตามเพราะว่า
ช็อตฟิวเลย
fever ตามหนู
ใช่
อยากจะบอกแค่นี้แหละค่ะที่แบบมากี่ครั้งก็ไม่เคยได้เข้าใกล้ในวันนี้ที่แบบ ใกล้ที่สุดแล้วเท่าที่ ตัวเองเคยได้ขอบคุณมาก
ได้ช่วยพี่ฟ้าหน่อยได้ไหม พี่ฟ้าพี่ฟ้า พี่
ขอทิชชู่
น้องชาใช้ได้พี่ฟ้าหน่อยดิ ใช้ได้พี่ฟ้าหน่อย <laughs> นานๆไง
เซนซิทีฟนิดนึงค่ะ คือจริงๆเนี่ยคือคำพูดที่เราอยากได้ยิน
มึงกูจะโดนชาทุกวันนี้ กูว่าโดนชาทุกวันเลยเอาเถอะ
เพราะว่า บางคนบอกว่ารักอิงล็อตที่เป็นอิงล็อต
ใช่ใช่
ชาไม่ต้องถอดหนูไม่ต้องถอดลูกไม่ต้องถอด
บางคนบอกว่ารักอิงล็อตที่เป็นอิงล็อตแต่ว่าความจริงมันก็ไม่ใช่ มาเพราะความกดดันมาเพราะความคาดหวังพอไม่ได้ดั่งใจก็ เดินออกไปบ้างหรือไม่ได้ดั่งใจก็สาดโคลนใส่พวกเราบ้างมอบ พลังงานลบใส่
ทิชชู่ ชา
ไม่ใช่
เช็ดเช็ดไอ้
ซึ่งจริงๆโดนหนัก ก็โดนหนักอยู่พอสมควรเหมือนแบบ ถึง
อัดวิดีโอดิ
ไม่อยากให้ความหวังทุกคนแล้วก็ อยากให้กลับไปถามตัวเองค่ะว่า เนี่ยที่รักอิงหลอดรักเพราะอะไร เพราะว่าเรารักทุกคนเหมือนครอบครัว ใครก็แล้วแต่ที่ ติดตามพวกเรา ก็ไม่เคยคาดหวังให้ใครจะต้องอยู่กับเราไปตลอด ไม่เคยอ้อนวอนว่าจะต้อง รักอิงหลอดตลอดไปเอาเท่าที่แบบใครไหวก็อยู่ใครไม่ไหวก็เดินจากไปซึ่งมันไม่ได้ผิดมันเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเลือกได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ได้ยินเมื่อกี้มันเลยทัดใจพี่ฟ้าตรงที่ว่า ขอบคุณที่ไม่สนคำพูดคนอื่นหรือว่าขอบคุณที่รักที่พวกหนูเป็นพวกหนูจริงๆไม่ว่ามันจะเป็นสถานะอะไรก็ตาม
น้องมีแล้ว
พอไม่ได้ดั่งใจเราไม่ขออะไรเลยเราขอแค่ อย่าหันกลับมาทำลายพวกเราก็พอ แค่นั้นเอง
รักนะ รักอิงหลอดนะ
ไม่อยากทำแล้ว
รักอิงหลอดนะ
เพราะว่าดราม่าทีไรหรือพูดอะไรทุกครั้งเนี่ยจะต้องมีคนหนึ่งผิดคนหนึ่งถูกคนหนึ่งน่าสงสารหรือคนหนึ่งเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลย ซึ่งบางทีอันนี้แหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคุณเรียกร้องอยากให้เราอยู่ด้วยกันอยากให้เรามีโมเมนต์ แต่บางทีคุณยังแบ่งแยกกันเลยอ่ะคุณยังทะเลาะกันเลยคุณยังแบบว่า
รักกันรักกัน
หาตัวละครหาคนถูกคนผิดซึ่งเราก็รู้สึกว่าบางทีมันห้ามไม่ได้กับการที่ศิลปินจะไม่เห็นแล้วพี่ฟ้าเชื่อว่าไม่ใช่
เราคนไทยด้วยกันรักกัน
แค่คู่เรา มันมีอีกหลากหลายคู่ที่จะต้องเจอกับปัญหานี้ซึ่งพี่ฟ้าก็ไม่รู้หรอกว่าวงการวายหรือวงการจิ้นมันจะต้องอยู่ยังไง มันจะต้องรับมือยังไง มันก็ใหม่มากๆแล้วเราก็เด็กต่างจังหวัดทั้งคู่ก้าวเข้ามาพร้อมกันแล้วเราก็อยู่ในวงการ หรือวงก็ใหม่สำหรับเรามากๆเราพยายามหาจุดตรงกลางว่า ไอ้ความเลียวอ่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยคนอยากได้อะไรจากเราอยากได้ความสุขอยากได้รอยยิ้มอยากได้เสียงหัวเราะ เราก็ให้พวกคุณได้แต่ว่าเราขอแค่อย่างเดียวว่าถ้าวันหนึ่งเลือกที่จะเดินจากไปเนี่ยตลอด1 ปี 5 เดือนก็คืออย่าหันหลังกลับมาทำลายพวกเราคุณจะไปติดตามใครคุณจะไป support ใครเราไม่เคยว่าเลย ดีใจด้วยซ้ำที่ครั้งหนึ่งเคยได้ติดตามหรือว่าเคยได้รักพวกเรา บางครั้งคำพูดที่เราเจอเนี่ย บางคนก็จะบอกคนที่รักเราก็จะบอกว่าไม่ต้องสนใจไม่ต้องไปให้ค่า แต่ลองนึกกับภาพว่าถ้าสมมติว่าเป็นเราอะเราเห็น ภาพเราหรือเราเห็นชื่อเราเราห้ามที่จะไม่อ่านหรือห้ามที่จะไม่สนใจได้ไหมมันก็ค่อนข้างที่จะยากมากๆหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าที่พี่ฟ้าถามว่าในนี้มีใครอยากจะถามหรืออยากจะพูดอะไรไหมเนี่ย เพราะบางทีในโลกออนไลน์มันก็จะมีคนที่อยากรู้อยากเห็น
น้ำมูกไหลแล้ว
บางส่วน เราถึงบอกว่า เวลามาเจอหน้างานอะ คุยกับเราได้ จริงๆเราสองคนก็คือไม่มีอะไรหรอกการใช้ชีวิตก็คือบางอย่างมันเป็นเรื่องส่วนตัวก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องส่วนตัว รู้เท่าในสิ่งที่พวกเราอยากให้รู้ ทุกคนมีโลกส่วนตัวหมด ทุกคนยังคุยกับพ่อแม่ไม่ได้ทุกเรื่องเลย
นี่ของเราเหรอ
เนี่ยที่อัดไปอะถ้าไปลงคลิปเนี่ยหรือคนที่ดูอยู่ทางบ้าน พี่ฟ้าถามว่า บางคนบอกมีอะไรไม่บอกแฟนคลับไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปนั่นทำไมต้องโกหกทำไมต้องบอก คนเราทุกคนน่ะพี่ฟ้าจะบอกนะมันไม่มีศิลปินคนไหนมานั่งเทศแบบนี้นะแต่ต้องไหนๆจะสอนแล้วก็คือสอนผ่านทางออนไลน์ไปเลยแล้วกัน
ช็อต feel เลย ใช่ อย่า
เวลาที่เห็นคนนู้นคนนี้ไปนั่นไปเที่ยวไปนู่นหรือคุยกับใครหรืออะไรก็แล้วแต่
ชา บอกว่าตามอารมณ์ไม่ทัน กูเห็นดูชาลอต
เอาจริงๆนะมันไม่ใช่ว่าความรักหรือความจริงใจของแฟนคลับหรอกสิ่งหนึ่งที่พี่ฟ้าอยากบอกให้รู้
ชาแกอยากตลกได้มั้ยมันช็อต feel
เราอยู่ตรงนี้บางทีให้พวกเราอะได้มีเขาเรียกว่าทุกอย่างได้เรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง อยากให้ทุกคนเป็นเหมือนไหนๆเราเรียกเขาว่าหม่ามีเราเรียกเขาว่าป๊าปีเราเรียกเขาว่าสไมลี่เรียกว่าฟิงเรียกว่าฟลิงเรียกว่าแดงเรียกว่าชิงชิงทุกคนก็คือคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนช่วยเป็น
ฟิง ชาอึบ ชาช็อต feel
บุคคลที่ไม่ว่าใครจะว่าอะไรเราก็แล้วแต่อย่างน้อยเราหันไปแล้วเรารู้สึกเหมือนเรามีภูมิคุ้มกันหรือมีเกราะคุ้มกันที่
ชาขี้อ้อนเนาะ ชาขี้อ้อนมากอ่ะ
คอยอยู่ข้างๆเราเสมอ
ดูดิ
อย่างวันนี้พี่ฟ้าอยากสิ่งที่สัมผัสได้คือ
เออ ชาซื้อเสื้อกี่บาทค่ะวันนี้คุ้มมากค่ะ
พอทุกคนสัมผัสได้ว่าอิงล็อตไม่เหมือนเดิมทุกคนเริ่มจับผิดว่าใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูกเป็นเพราะอะไรทำไมไม่เหมือนเดิมคนนี้ไปอย่างนี้หรือเปล่าคนนั้นไปอย่างนั้นหรือเปล่าคนนี้มีคนนี้คนนั้นมีคนนั้นซึ่งทุกคนแบบว่า
ชาซื้อ
มันเหมือนยิ่งกดดันพวกเราแล้วเรารู้สึกว่าพวกเรายังอายุกันแค่นี้เองอะเรายังต้องทำงานไปอีกไกลเรื่องส่วนตัวหรือสิ่งที่เราอยากให้รู้มันก็แค่นี้วันใดวันหนึ่งสิ่งที่เราอยากบอกทุกคนก็จะรู้เอง แล้วพอมันไม่มีใครกดดันหรือไม่มีใคร มา ต้องมานั่งแบบว่าถูกจับผิดเราจะเข้าหากันเองโดยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสบายใจแบบนี้ ทุกคนก็จะเรียกว่าโมเมนต์ธรรมชาติ แค่นั้นเอง เราไม่ได้อยากใช้คำว่าขายจิ้นเราไม่ได้อยากใช้คำว่าหลอกลวง ไม่ได้อยากทำให้ทุกคนมีความหวังที่พอวันหนึ่ง มันไม่ได้ดั่งใจทุกคนก็กลับมาด่าพวกเราว่าหลอกลวงโกหกนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้น ไอ้คำว่าโฟกัส สิ่งที่มีความสุขอ่ะมันก็คืออยากให้โฟกัสสิ่งที่มีความสุขเอ็นดูพวกเราสองคนในฐานะ เด็กผู้หญิงหรือตัวแทนของกลุ่มที่เป็น เขาเรียกว่าสัญลักษณ์ ที่จะแสดงออกในมุมน่ารักน่ารักของ LGBTQ ทุกคนที่อยู่ในที่นี้คือส่วนมากเกิน 80% คืออยู่ในกลุ่ม LGBTQ หมด อยากให้มองสัญลักษณ์อิงลอด ในรูปแบบของความสุขแล้วมันจะอยู่ได้นานมากๆสิ่งที่พี่ฟ้าบอกคือ Englot forever หรือ Englot ตลอดไปมันก็คือตลอดไปต่อให้วันหนึ่งใครจะไปมีครอบครัวใครจะแยกย้ายกันไปถึงไหนทำอะไรพี่ฟ้าก็ยังคือพี่ฟ้าชาลอตก็คือก็ยังเป็นชาลอตแล้วก็ยังมีความหวังดีความรักให้กันเสมอ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกทุกคน แค่นั้นเองเรารู้ว่าบางคนรักพวกเรามากรักมากจนบางที มันมากเกินซะจนทำให้พวกเราอึดอัด ใน1 ปี 5 เดือน มีความสุขไหมคะที่ได้อยู่กับพวกเรา
มีค่ะ
ถ้ามีก็ขอให้ทุกคนเก็บความ เอาจริงนะพูดไปก็อาจจะมีทั้งคนที่เข้าใจและก็ไม่เข้าใจ
คนไม่เข้าใจก็ปล่อยเรื่องของเขาค่ะ
เราอาจจะต้อังปล่อย
ม นคือความรู้สึกของเขาไม่ได้ของเราก็เรื่องของเขาไม่เรื่องของเราไม่เข้าใจ
ในหนึ่งวันน่ะทุกคนอาจจะได้เห็นเราแค่ตามงานหรือในหนึ่งวันทุกคนอาจจะได้เห็นเราแค่โลกออนไลน์
ใครไม่เข้าใจก็ กัดลิ้นตายไหม
จริงๆเดี๋ยวนี้ทุกคนตัดสินกันในโลกออนไลน์ไปหมดเลย
จะพูดยังไงแล้วก็เคลียร์ขนาดนี้นะ ให้อยู่ที่มีความสุข
แต่ในชีวิตจริงมันคือชีวิตจริงจริงๆอ่ะ ชีวิตจริงจริงๆนะทุกคน ไม่รู้หรอกว่าในหนึ่งวันพี่ฟ้าหรือชาลอตเราตื่นมาแล้วเราทำอะไรบ้างเราเจออะไรบ้างในหนึ่งวันในร้อยเรื่องราว เพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีที่สุด อย่างที่ พี่บอกดีใจที่มีคนคิดแบบนี้ค่ะดีใจมากดีใจมากๆจริงๆ
คิดเหมือนกัน
เหมือนกัน
คิดเหมือนกัน
เพราะทุกเราสองคนอ่ะแน่นอนเรารักแฟนคลับอยู่แล้วแล้วเราไม่หวังอะไรตอบแทนเลยต่อให้วันหนึ่งนะทุกคนรู้สึกเหนื่อยกับการเทรนทวิตมากๆจะต้องขึ้นอันดับหนึ่งตลอดเหนื่อยมากๆหรือวันหนึ่งทุกคนเงินหมดแล้วไม่มีตังค์จะซื้อบัตรไม่มีตังค์จะซื้อของหรืออะไรก็ตาม
ใช่จริงพี่ฟ้าจริงตอนนี้หนูหมดแล้วพี่ฟ้าหมดแล้วตอนนี้หมดแล้ว หมดแล้ว
ก็ไม่เป็นไรเลย
เออโอเค
จริงๆ
<laughs> แล้วเมียยืมไหมล่ะ
ทุกอย่างอยากจะบอกว่าเอาที่ทุกคนไหวจริง ๆ แต่ว่าบางทีมีการอ้อนมีการขออะไรเงี้ยคือเราขอไว้ก่อนไงเผื่อได้แต่ถ้าไม่ได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่จำเป็นต้องให้พวกเราเป็นที่หนึ่งทุกอย่าง
ชาจะยิ้มหรือจะ
หรือจะต้องชนะโหวตหรือจะต้องแบบทุกอย่าง
ร้องดีอะชา
แต่เข้าใจว่าไม่อยากให้น้อยหน้า
ลูกแม่ต้องไม่น้อยหน้าใครค่ะ
แต่มันก็ปีกว่าแล้วไงก็รู้ว่าทุกคนก็น่าจะกรอบอยู่พอสมควร
บอกบ้างได้ไหม
หรือที่หายไปเนี่ยอาจจะหายไปเพราะว่า
กรอบ
กรอบ มีนะมีบางคนที่แบบว่า มาเจอพี่ฟ้าแล้วก็บอกว่าแบบว่าที่หายถ้าหายไปเนี่ยไม่ใช่เลยนะคือไปหาเงิน
กลับมา
โนเนตกัน
พอรู้สึกว่าแบบว่าส่งพี่ฟ้าถึงที่แล้วอย่างเงี้ย เราแบบโอ้โหมีแบบนี้ด้วย
ยังไปได้อีก ยังไปได้อีก
บอกได้มั้งบอกได้ไหมบอกพี่ฟ้าได้ไหม
เดี๋ยวจะต้องไปถ่ายรูปที่ backdrop แล้วก็ต้องแยกกันไป
ไม่ทันแล้ว
ทำงานนะก็อยากจะบอกทุกคนว่า
พี่ฟ้าขอบอกอะไรอย่างได้เปล่า
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงก็คือวันที่ 13 แล้วก็เรื่อยๆเรื่อยๆติดตามได้รักทุกคนมากๆมีแต่ความรักและความหวังดีให้เสมอ
รักนะรักอิงรถนะพี่ฟ้า รักอิงฟ้ารักชาลอตนะ ไม่รู้จะรักยังไงแล้วเนี่ยกอบก็กอบ ชายืมก่อนได้ไหมอ่ะยืมรถไป
เดินทางกลับบ้านสวัสดีภาพ
ในกระเป๋าพี่เคนดูกระเป๋ากันไหม